ครับนิมนต์ทุกรูปถวายความเคารพพระเดชพระคุณผู้เป็นประธาน ครับนิมนต์นั่งครับ
ขอโอกาส ท่านพระเถรานุเถระ ตลอดถึงคณะกรรมการ ตรวจธรรมศึกษาครั้งนี้ทุกๆรูป เพื่อที่จะได้ขอโอกาสตามที่ได้รับมอบหมาย จากพระเดชพระคุณพระธรรมราชานุวัตรเจ้าคณะภาคสิบ ให้ผมมากล่าวปิด ในการตรวจธรรมครั้งนี้ ไม่ต้องพนมมือฟังสบายๆ และผมก็จะใช้เวลาไม่มากไม่เกินห้านาที ของดีก็อย่าไปฟังมากเดี๋ยวมันเฟ้อ เดี๋ยวมันเฟ้อ การกล่าวปัจฉิมนิเทศในการตรวจ ธรรมศึกษาครั้งนี้ ซึ่งเราทั้งหลายก็ได้เริ่มตรวจตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นการตรวจธรรมสนามหลวงนักธรรมชั้นตรี และวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ตรวจธรรมสนามหลวงชั้นตรี ธรรมศึกษาชั้นตรี งานการงานของทางการคณะสงฆ์โดยเฉพาะด้านการศึกษา ที่ทางคณะสงฆ์ได้กำหนด ไว้ ในหน้าที่ของเจ้าอาวาส คือด้านการศึกษาเขาเรียกว่าศาสนศึกษา คือศึกษาด้านทางศาสนา เมื่อว่าไปแล้ววิชาในโลกนี้มันมาก นับไม่ถ้วน ที่ ชาวโลกหยิบขึ้นมาศึกษา ในสถาบันต่างๆ อันนั้นเป็นวิชาสำหรับทางโลกหรืออีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าวิชาชีพ ประกอบอาชีพ แต่อีกวิชาหนึ่งนั้นคือวิชาทางธรรม ที่ทางคณะสงฆ์ได้จัดให้มีการเรียนการสอน ในด้านพระภิกษุและตลอดถึงนักศึกษาเยาวชน ให้มีความรู้ความเข้าใจในหลักธรรมเพื่อที่จะได้เอาคำสั่งสอน ของทางพระพุทธศาสนาไป ประคับประคองหรือพยุง ในการศึกษาทางโลก วิชาชีพ เพราะฉะนั้นวิชาทางโลกก็ดีวิชาธรรมะก็ดีถือว่าเป็น อัญญมัญญปัจจัยคืออาศัยซึ่งกันและกัน เมื่อมีการเรียนแล้วก็ต้องมีการสอบสอบแล้วก็ต้องมีการตรวจ ด้วยการด้วยอาราธนา พระกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้ง จากเจ้าคณะผู้ปกครองตลอดถึงท่านเจ้าคณะ ซึ่งถือว่าเป็นกรรมการพิเศษมาช่วยกันตรวจ การตรวจธรรมสนามหลวงนี้ชักจะถือว่าเป็นเหมือนการทำสังคายนา คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่นักเรียนได้เรียนมาแล้ว เขาตอบมาจะถูกผิดยังไงเขาไม่รู้ เพราะฉะนั้นกรรมการถือว่ามีส่วนร่วมสำคัญ ในการที่ จะชำระความเข้าใจของนักเรียน ที่เราก็ทำสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีจนถึงนาทีนี้ ก็ต้องอาศัยความอุตสาหะวิริยะ ของคณะกรรมการ เพราะการตรวจธรรมบาลีก็ดีหรือธรรมศึกษาก็ดีมันเครียดเหมือนกัน ผมเข้าใจ สภาวะจิตหรือความรู้สึกผมตรวจบาลีปึกเดียวนี่ผมก็เครียดแล้ว เครียด ต้องอ่าน ทุกตัวอักษรดูลีลาของนักเรียน ที่เขียนบนกระดาษเขาเรียกว่าศิลปะ ว่านักเรียนที่เขียนบนกระดาษนั้นมีศิลปะไหม ผิดถูกยังไง กรรมการผู้ตรวจก็ต้องอาศัย ความชอบธรรม คือหมายความว่าความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เกิดขึ้นในใจของคณะกรรมการ เราจะใช้ความถูกต้องเป็นหลัก ใช้ความถูกต้องเป็นหลักแล้วก็ตามด้วยเมตตาจิต ถ้านักเรียนทำถูกต้อง ถูกต้องเราก็ใช้เมตตาจิตให้คะแนนไปตามนั้น เหมือนคณะกรรมการที่ได้ใช้ ความถูกต้องเป็นหลัก แล้วก็ตามด้วยเมตตาจิต ด้วยความอุตสาหะวิริยะและผมก็เห็นท่านทั้งหลายก็ใช้ธรรมะของพระเจ้าหมดคือขันติ ความอดทน ถ้าไม่มีความอดทนท่านไม่สามารถจะนั่ง นานๆได้ผมก็เห็นใจ การนั่งนานๆที่เดียวนั้นมันเหนื่อย แต่อาศัยความเสียสละของท่านเจ้าคณะกรรมการคณะกรรมการเป็นเหตุให้การ ตรวจในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อยและดีงาม งานที่จะสำเร็จที่สำเร็จไปด้วยด้วยความเรียบร้อยดีงามโดยการตรวจในครั้งนี้ผมในนามเจ้าคณะภาค ก็ต้องขอขอบคุณ ขอขอบใจคณะกรรมการทุกทุกรูป ที่มองเห็นความสำคัญการศึกษาของทางพระพุทธศาสนา ตลอดถึงคณะเลขานุการ ของเจ้าคณะภาครองเจ้าคณะภาคทุกรูป ก็เหน็บเหนื่อยกันมามาก เหน็บเหนื่อยมาหลายวัน แต่ท่านเหล่านั้นก็ไม่ได้คำนึงถึงความเหน็บเหนื่อย คิดถึงงานหน้าที่ จัดสถานที่สอบตลอดถึงเครื่องอำนวยความสะดวกและกองงานเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดนี่ก็เหน็บเหนื่อยมาเยอะ เพื่อจะให้งานการตรวจธรรมศึกษาครั้งนี้สำเร็จไปด้วยความเรียบร้อยและดีงาม กับผมในนาม พระเดชพระคุณพระธรรมราชานุวัตรก็ขอขอบคุณ ขอขอบใจ กับคณะกรรมการทุกทุกรูปตลอดถึงผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการสอบธรรมครั้งนี้สำเร็จไปด้วยความเรียบร้อยและดีงาม กับผมก็ไม่มีอะไรที่จะปฏิการคุณอำนวยอวยพร ให้คณะกรรมการ ทุกทุกรูปณที่นี้ได้ ผมก็ขออวยพรให้คณะกรรมการทุกทุกรูปไปดีมาดี คือหมายความว่ามาดีกลับไปก็ดี หรืออีกสำนวนว่ามายังไงก็ขอให้กลับไปอย่างนั้น ท่านมาที่ศูนย์มาด้วยความสวัสดี มีอาการครบสามสิบสอง ถือว่ามาดี กลับไปก็ขอให้กลับไปอย่างนั้นหมายความว่ากลับไปถึงวัด มีอาการครบสามสิบสอง เมื่อพอเจนีผมก็ นึกถึงเรื่องจริง เอาถือว่า เอามาให้ถวายความรู้แก่ท่านกันแล้วกันนะ มันเป็นเกร็ดประวัติศาสตร์ไอ้คำให้พร มายังไงกลับไปอย่างนั้น คือครั้งหนึ่งรัชกาลที่สามยังไม่ได้ขึ้นครองราชย์ ก็ได้รับคำสั่ง จากรัชกาลที่สองให้ไปปราบ กบฏ พม่าที่แถวเมืองกาญหรือยังไงก็ไม่ทราบ รัชกาลที่สามก็ เป็นแม่ทัพ ออกไปปราบพม่า แถวเมืองกาญหรือยังไงก็มาบุกขึ้นมา สมัยก่อนนั้นใช้ทางเรือ ทางรถไม่มี พระองค์ท่านก็เสด็จมาเรื่อย แม่น้ำบางกอกนะดุบางกอกใหญ่คลองภาษีเจริญ ก่อนที่จะทะลุไปแม่น้ำมันก็ผ่านวัดราชโอรสเดิมเขาเรียกว่าวัดบางขุนเทียน สมัยนั้นก็มีท่านเจ้าวาด ท่านเก่งโหราศาสตร์ เขาเรียกว่าดูหมอแม่น รัชกาลที่สาม ก็ผ่านวัดราชโอรสก็ขึ้นไปกราบ หลวงพ่อ ชื่ออะไรผมจำไม่ได้ละ ท่านก็ไปหาดูเองก็แล้วกันนะ คนเราทำอะไรก็อยากรู้อนาคต โดยเฉพาะการไปปราบศัตรูนี่หมายความว่ามันต้องเสี่ยงด้วยชีวิต ถ้าแพ้ก็หมายความว่าตาย ถ้าชนะก็ยังมีชีวิตอยู่ พระองค์ท่านก็อยากจะรู้ว่าเหตุการณ์ข้างหน้าการไปปราบ กบฏครั้งนี้จะมีผลปรากฏยังไง เอาขึ้นไปหาหลวงพ่อ หลวงพ่อท่านก็ดูฤกษ์ดูยาม ก็ให้พยากรณ์ว่า พระองค์ท่านเสด็จไปยังไง พระองค์ท่านก็เสด็จกลับมาอย่างนั้น นี่ให้คำพยากรณ์ ก็ปรากฏว่าพระองค์เสด็จไปถึงที่เมืองกาญแล้วพม่า หนีทัพกลับ พระองค์ก็ไม่ต้องสู้รบ พระองค์ท่านก็มาระลึกนึกถึงคำพยากรณ์ของหลวงพ่อวราชโอรสก็ตั้งอธิษฐานเลยว่า ถ้าต่อไปข้างหน้าถ้าได้คืนของราชแล้ว ก็จะมาทนุบำรุงที่วัดบางขุนเทียนเดิมหรือเรียกว่าราชโอรส ให้สวยงาม สมกับคำพยากรณ์ของหลวงพ่อ เช่นพวกท่านทั้งหลายกลับไปถึงวัดมีอาการครบสามสิบสองก็ยกมือมาที่ศูนย์นี่ ให้นึกถึงคำพยากรณ์ที่ให้ผมให้พวกท่าน ไปยังไงกลับอย่างนั้น นะครับ ขอให้ท่านทั้งหลายโชคดี ปีหน้าพบกันใหม่เอาผมขอจบในการ ปิดการสอบธรรมศึกษาครั้งนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ
สาธุ นิมนต์ทุกรูปได้ยืนขึ้นพร้อมกันจะได้ไหว้พระ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนัมมัสสามิ
ธัมมังนัมมัสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมา มิ